เพื่อคุณเพื่อชีวิตที่มีระดับ The Star Richie
อยากจะลองพิสูจน์ดูซิว่า Binary เวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ เนี่ย ทำแบบไม่ต้องออกจากบ้าน อันนี้ถือว่าเป็นภาวะพิเศษที่เราต้องมาเจอกันนะฮะ เพราะว่าเราก็เปิดตัวบริษัทแล้วเราก็จะมีเทรนเรื่องลดน้ำหนักกัน อาจจะต้องมาเห็นหน้าเห็นตาห้าที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ก็ สี่สิบเอ็ด วัน ไม่ได้ออกจากบ้าน ใช้มือถือไม่ได้ออกไปเขียนแผนไม่ได้ไปสาธิต สี่สิบเอ็ด วันที่ผ่านมาเนี่ยเปิดดูเมื่อกี้เนี่ยรายได้โบนัสรวมมันแสนเก้าหมื่นกว่าบาทแล้ว โอ้ เกือบสองแสนแล้วคือคือมาแบบมาแบบกูงงมากอะนึกออกไหมกูยังไม่ได้ไปสาธิตยังไม่ได้ไปคุยอะไรกับใครนอกบ้านเลย นี่คือออนไลน์ทั้งหมด อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราเข้ามาศึกษาดูนะครับ ว่าระบบที่บริษัทจัดให้ทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นซูมพูดแผนเล่าเล่าเรื่องราวของบริษัทภาพรวมซึ่งมีให้ทุกคืนเลยตอนสองทุ่ม ชั่วโมงเดียว ผมเอาพูดตรงนะไม่ได้อายนะเพราะผมก็ไม่ได้ไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับ binary ผมมาจากระบบ Stair Step ทุกวันนี้ยังพูดแผนการตลาดแอด StarRichy อะไรไม่เป็นนะ ผมก็ได้แต่ถามว่าเคยทำ binary เปล่า เป็นยังไงอ่ะพี่ เอ้า มันทำง่ายจ่ายเยอะโตเร็วไง ไม่รู้เหรอ มันเป็นไงพี่สองทุ่มว่างป่ะ ว่างว่างพี่ก็ส่งลิงก์ไปเออมึงฟังดูแล้วกัน ทั้งเนี้ยทั้งวันเลย ทุกวันทำทั้งวันเลย ตอนนี้ เขาเรียกอะไรนะ จี หนึ่ง เนี่ยคนที่สมัครติดตัวผมทั้งหมดหกสิบห้าคนละ สี่สิบกว่าวัน ก็สมัครฟรีก็ชวนไปชวนไป ใครทักผมมาในรัศมีไลน์ในรัศมี Messenger เสร็จหมด คือคุยหมด คุยไม่เอาก็ไม่เอาแค่นั้นเอง เราไม่ได้ลงทุนเขาก็ไม่ได้ลงทุน แต่ถ้าเขาเห็นโอกาสเขาก็ลงทุน ในนี้มันมีลงแรงกับลงทุน แต่ลงทุนมันไม่เยอะนิดเดียว นะก็ค่อยๆสะสมไปก็ได้ อ่ะโอเคเนาะก็เนี่ยอยากจะบอกให้พวกเราฟังว่าแค่สี่สิบเอ็ดวันที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ทำรายได้เข้ามาสองแสนแล้ว งานสองแสนบาทแล้ว โดยที่ยังไม่ได้ขยับไปไหนเลยนะ แต่ใช้ใช้เสียงเยอะหน่อยบางทีก็บางคนไลน์คุยไม่ทันใจก็โทรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ อ่ะโอเคเกริ่นให้ฟังกันแล้วกันว่าผมพิสูจน์มาแล้วสี่สิบเอ็ดวัน พวกเราอาจจะไม่ต้องเก่งเท่าผมนะ ผมอาจจะบ้ามากนึกออกไหมคุณเอาแค่หนึ่งในสิบของผมอะ หนึ่งในสิบก็คุณได้สองหมื่นอะนึกออกไหมไม่ต้องสองแสนแล้วแต่สมมติทั้งเดือนกว่าสี่สิบวันแล้วคุณได้สองหมื่นคุณว่าโอเคไหม ผมไม่ได้มนุษย์มหัศจรรย์ที่พูดเก่งอะไรได้อะไรกว่าพวกคุณเลยนะ แค่ผมตั้งใจอยากจะลองพิสูจน์ดูว่าไอ้บริษัทใหม่ซึ่งกระแสแรงๆแบบนี้ มันยังเป็นไปได้ไหม วันที่ผมจะเริ่มต้นเนี่ยผมคิดผมว่าคิดไม่ต่างคนใหม่ที่มานั่งฟังวันนี้แหละผมคิดยังไงนะผมคิดว่า วันนี้เราเดินเข้ามาใหม่ๆกับบริษัทที่เปิดแม่งใหม่ๆเลยแบบนี้ มึงจะทำได้แบบที่มึงเคยทำเมื่อสามสิบกว่าปีที่แล้วหรือเปล่า ใช่ไหมวันนี้มันจะสร้างเรื่องราวความสำเร็จได้เพราะ director ในเมืองไทยมันก็สามสิบสี่สิบปีเราไม่คิดว่าคนที่เข้ามาใหม่วันนี้มันจะทำได้แต่ผมก็ใหม่เมื่อสี่สิบวันที่แล้วแต่ก็สามารถพิสูจน์ได้เห็นว่ามันเป็นไปได้ ตลาดมันมีอยู่ คนอยากสวยมีอยู่ คนอยากกินกาแฟ อยากกินคอลลาเจนแล้วผิวสวย อยากเอาไขมันออก มีอยู่ทั่วประเทศครับ ขอให้มี Product ที่เจ๋งจริง ซึ่งอันเนี้ยเราต้องมาต่อจิ๊กซอว์กันแล้วนะครับว่า <coughs> Product ของบริษัทนี้มันตอบโจทย์ได้จริงหรือเปล่า เพราะจะอยู่ยาวหรือไม่ยาวมันไม่ได้อยู่ที่แผนจ่ายคุณกี่ร้อยล้าน มันอยู่ที่ว่าสินค้าแม่งเจ๋งจริงเปล่านึกออกไหมฮะ ถ้าสินค้าไม่เจ๋งจริง ให้แผนการตลาดวิเศษไงก็แล้วแต่ปีหน้าแม่งก็เลิกแล้ว เดือนกว่าๆที่ผ่านมาที่ผมใช้อย่างพินิจพิเคราะห์แล้วก็สังเกตลูกค้าที่ตามตามใช้เนี่ยเรารู้เลยว่าไปได้แน่ ไม่น้อยหน้ากับแบรนด์ดังระดับโลกที่อยู่ตอนนี้ เพียงแต่ว่าเราใหม่เท่านั้นเอง แบรนด์เรายังไม่แข็ง คือแบรนด์เรายังไม่ได้ดังมากขนาดนั้น แต่ของเราอะเจ๋ง ต้องใช้เวลา ซึ่งอันนี้พวกเราต้องค่อยๆพิสูจน์กัน นะตั้งแต่เริ่มตั้งแต่กาแฟเรื่องอะไรก็แล้วแต่นั้น โอเคนะอ่าจริงๆหน้าที่ของผมวันนี้เขาจะให้ผมมาแบ่งปันเรื่องการลดน้ำหนักแบบยั่งยืน นะลดแบบถูกต้องนะลดแบบมีองค์ความรู้ลดแบบผอมแล้วผอมเลยตลอดชีวิต นะเอาไขมันในพุงออกได้ยังไงนะโปรเจกต์วันนี้จะเป็นโปรเจกต์ที่เราเรียกว่า เปลี่ยนไขมันเป็นทรัพย์สิน นะ turn fat to asset มีไหมครับมีทรัพย์สินกันเยอะไหม เยอะเลยใช่ไหม <laughs> ทรัพย์สินเพียบเลยนะเดี๋ยวเราจะเอามาเปลี่ยนเป็นเงินเป็นทองกันมั่งคั่งได้เลยนะฮะก็ ผมอาจจะลงลงมาตรงนี้แล้วกันว่าจะได้ใกล้ๆพวกเรา